คุณสวัสดีนะฮะถามว่าน้ำห้าเซียนทานติดต่อกันนานได้ไหมคะช่วยแนะนำทีครับ
คืออย่างนี้คุณสมบัติคำถามดีนะฮะคือทานอะไรแล้วแต่เนี่ยอย่างน้ำห้าเซียนเนี่ยถ้าเราทานนานๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่ตามมาอะไรที่ฤทธิ์เย็นมากเกินไปเหมือนกับฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้ามันเย็นเกินไปเนี่ยจะมีผลต่ออะไรรู้ไหมฮะ การเดิน คือกล้ามเนื้อมันจะอ่อนแรง หรือเราทานแปะกล้วยมากเกินไปเนี่ยขาไม่มีแรงเลยเพราะฉะนั้นเราทานให้มันแบบว่ามีความสมดุลนิดนึงที่เราสังเกตตัวเองว่าตัวเองเราเย็นไปหรือเปล่าสังเกตง่ายมากครับอันดับแรกเลยนะฮะเหงื่อออกยากครับ
ครับ ครับ
นอนหลับยาวๆอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ย ตัวของ ร่างกายเราเนี่ยมันจะเย็น
ครับ
แล้วเวลา เราปัสสาวะออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีใสๆ มันจะไม่เหลือง แล้วก็ฉี่นาน
อืม
อันนี้แปลว่าเย็นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ฉี่บ่อยเดี๋ยวก็ฉี่บ่อยอันนี้ก็ใช่นะครับก็สังเกตอย่างนี้ดูแล้วกันถ้าอย่างเงี้ยมันเกิดภาวะอย่างเงี้ยแล้วร่างกายเย็นอย่างนี้ขึ้นมาเราควรจะ
ครับ ครับ
ลดลงกลับข้างนิดนึง หาความสมดุลนะครับเข้าไปเสริมความร้อนเข้าไปเสริมความร้อนก็มาจากอะไรฮะ ของที่มีความเผ็ดร้อนครับจะช่วยได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ